โอเคครับผมคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีแก้ค้างหน้าโหลดนะครับผมพี่คนนี้เขามาแนะนำผมนะ ในช่องผมเขาบอกว่า ใครที่ค้างหน้าโหลด ตรงหน้าเกม สิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้เปลี่ยนจาก Wi-Fi ใช้เป็นเน็ตตัวส่วนตัวแทนนะครับนะครับผมทำตามเขานะเพราะเกมที่ใช้เน็ตในเครื่องจะเข้าได้ หรือตอนโหลดหน้าเกมให้ใช้เน็ตส่วนตัวก่อน พอเข้าเกมหน้าเกมแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น Wi-Fi เหมือนเดิมก็ได้ครับ ซึ่งจะเป็นเพราะบางเกม ตอนนี้ยังไม่รู้มันตั้งค่าตรงไหนถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ โอเคครับผม ผมก็จะบอกนะครับว่าเปลี่ยนยังไงนะครับผมขั้นแรกนะครับ เข้ามาที่หน้าเกมนะ อันนี้เป็น Wi-Fi นะครับผม เปลี่ยนเป็นนี่ เปลี่ยนดับ Wi-Fi และใช้เน็ตตัวเองนะ ผมเปิดเน็ตตัวเองนะครับผม นี่พอเปลี่ยนหมดพอล็อกพอเข้าได้แล้วนะครับผม พอเข้าหน้านี้ได้แล้วนะครับ พอมันเป็นเน็ตของตัวเองแล้วนะครับผม ให้เปลี่ยนเป็น Wi-Fi อ่า นี่นะครับผมให้เปลี่ยนเป็น Wi-Fi นะครับผม ผมทำตามที่พี่เขาแนะนำนะครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ